อน
ครับเริ่มที่การแถลงของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับการแถลงของแกนนำในช่วงสายที่ผ่านมาพลตรีจำลองก็ย้ำนะครับในเรื่องของข้อกล่าวหาที่มหาว่าการที่พันธมิตรออกมาชุมนุมแล้วเป็นต้นเหตุให้เกิดสงครามเป็นต้นเหตุให้เกิดการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาก็ยืนยันนะครับว่าพันธมิตรนั้น เคยเสนอร่างการปฏิบัติแก้ปัญหาพื้นที่เขาพระวิหารให้นายกรัฐมนตรีไปดำเนินการตั้งนานแล้วนะครับก็คือตั้งแต่เป็นเวลา1ปี3เดือนแล้วแต่ว่าทางรัฐบาลต่างหากที่กลับเพิกเฉยจนทำให้มีการปะทะกันขึ้นแล้วก็ถ้าหากว่าไทยเราถอนตัวจากการเป็นภาคีคณะกรรมการมรดกโลกก็จะไม่เกิดการปะทะกันขึ้นอย่างแน่นอนที่สำคัญก็คือเรื่องของ
ค่ะ
MOU ปี 2543 นะครับ ปัญหาที่ทำให้เกิดการปะทะกันแล้วจะมากล่าวโทษว่าพันธมิตรออกมาชุมนุมให้เกิดการปะทะนั้นก็คงจะไม่ได้นะครับในขณะที่ทางกัมพูชาเองเขาก็มีการย้ำชัดเจนว่าประเทศเขายึดพื้นที่1ต่อ2แสนในการที่จะรุกคืบเข้ามายึดพื้นที่ของประเทศไทยกันอย่างต่อเนื่องนั่นต่างหากที่เป็นต้นเหตุของปัญหา
ค่ะ
พลตรีจำลองยังย้ำอีกนะครับว่าการชุมนุมได้มีการนัดหมายกันล่วงหน้าเรารู้กันล่วงหน้ามานานแล้วใช่ไหมครับนัดกันมาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาจะว่าไปเนี่ยนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่2พฤศจิกายนว่าถ้าหากว่านายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลไม่ออกมาทำหน้าที่ก็จะมีการออกมาชุมนุมเพื่อที่จะเรียกร้องกดดันนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ารัฐบาลจะประกาศภาวะฉุกเฉินพร้อมกับจะเข้าจับกุมแกนนำพันธมิตรเพื่อที่จะสลายการชุมนุมในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
พลตรีจำลองก็ย้ำครับว่าทางแกนนำก็เห็นแล้วว่าการสูญเสียอิสรภาพนั้นดีกว่าที่จะยอมเสียดินแดนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหาที่เป็นเรื่องใหญ่ก็คือปัญหาพื้นที่ของไทยกับกัมพูชานะครับที่เป็นเรื่องใหญ่ที่กระทบกับบ้านเมืองแล้วก็ยังฝากเตือนไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีนะครับว่าที่เตรียมเสนอให้มีการประกาศพื้นที่ความมั่นคงแล้วก็จะขอคืนพื้นที่ก็บอกว่าให้ระวังการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลใหม่เอาไว้ให้ดีด้วยเพราะว่าถ้าหากว่าทำอะไรไม่ดีก็ต้องระวังตัวแล้วก็อย่างไรก็ตามนะครับพลตรีจำลองก็บอกว่าถ้าหากว่ามีการสลายการชุมนุมแต่ประชาชนก็จะกลับออกมาอีกนะครับซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆในช่วงที่ผ่านมาผลเสียที่เกิดขึ้นกับประเทศพลตรีจำลองบอกว่าถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยผู้นำเขาออกไปนานแล้วครับ
ไปฟังเสียงของพลตรีจำลองกันอีกครั้งค่ะ
ก็ต้องถามกลับไปว่าวันนี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องการเมืองในประเทศ ชีวิตของราษฎรไทยที่กำลังถูกคุกคามโดยฐานทัพของกัมพูชาที่ตั้งอยู่ในดินแดนประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นเพราะรัฐเนี่ยละเลย แล้วมุ่งแต่การใช้ MOU 2543 ว่าห้ามใช้กำลังผลักดันเป็นเวลาหลายปีจนมีถนนจนมีบันไดจนมีกองกำลังติดอาวุธขึ้นมาอยู่ในดินแดนไทยเขาถึงยิงใส่ราษฎรไทยได้ ถ้ารัฐบาลดำเนินการตามที่ภาคประชาชนและนักวิชาการนำเสนอมานานแล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นเลย นะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องการเมือง ท่านเข้าใจผิดเพราะท่านเป็นนักการเมืองท่านถึงสนใจแต่ประเด็นทางการเมืองแต่ประเด็นนี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของคนทั้งชาติเป็นเรื่องอธิปไตยของคนทั้งชาติ ท่านต่างหากครับที่ต้องทำหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตย ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ จะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งเราเห็นได้ชัดเจนว่าทหารกัมพูชาหยุดการรุกรานละเมิดอธิปไตยไทยได้แล้ว หรือสองทหารกัมพูชานั้น ไม่มีศักยภาพที่จะมาทำร้ายราษฎรไทยอีกต่อไปแล้ว ทำไมถึงป่านนี้รัฐบาลไทยกลับไม่ใช้กองทัพอากาศเลย ทั้งที่มีศักยภาพสูงกว่า แสนยานุภาพนี้นะครับสูงกว่ากัมพูชาชนิดเทียบไม่ได้คือไม่มีสิทธิ์ที่จะเทียบได้เลยเนี่ย
100-0
กลับไม่ใช้กลับปล่อยให้ปัญหาคาราคาซังให้เขายิงใส่ราษฎรไทยได้ยังไง
เดี๋ยวผมเรียนเพิ่มเติมนะครับ รัฐบาลตั้งหน้าตั้งตาจะผลักดันพวกเราคนไทย ให้ออกไปจากตรงนี้ซึ่งเป็นพื้นที่ของประเทศไทย บอกมาแล้วตั้งนานว่าให้ไป ผลักดันเขมรที่มันอยู่ในประเทศไทยก็ไม่เอาผลักดันคนไทยที่อยู่ตรงนี้ง่ายกว่า ขอเตือนไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตามที่มีข่าวที่ผู้สื่อข่าวถามมาเมื่อกี้นี้ ว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสนอให้ มีการออกประกาศภาวะฉุกเฉิน ขอเตือน วิเชียรพจน์โพสีนะครับว่ารัฐบาลตอนนี้กำลังจะไปอยู่แล้วคุณยังนั่งหน้าตาประจบรัฐบาลอยู่หรือ ในการที่จะมาขจัดคนไทยให้ออกไปจากดินแดนไทย คุณไม่มีปัญญาที่จะทำอย่างอื่นนอกเหนือกว่านี้หรือ คุณระวังให้ดีนะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลใหม่ถ้าเขาเห็นว่าคุณทำอะไรไม่เข้าท่าคุณก็ ต้องถูกลงโทษอย่างแน่นอน
รัฐบาลต่างหาก
มันเก่งอะไรนะที่จะมาแสดง ความเก่งกล้าสามารถกับคนไทยด้วยกันเองโดยเฉพาะยิ่งคนที่ไม่มีอาวุธ
ค่ะก็เป็นเสียงของอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะคะรวมทั้งของพลตรีจำลองศรีเมืองแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะในส่วนของอาจารย์ปานเทพ โฆษกพันธมิตรนะคะก็ประณามการที่ทหารกัมพูชายิงเข้าใส่พื้นที่ชุมชนของไทยด้วยนะคะซึ่งก็เจตนาใช้อาวุธสงครามยิงใส่ราษฎรไทยทั้งที่มีการเจรจาหยุดแล้ว และการใช้ปราสาทพระวิหารเป็นที่ซ่องสุมอาวุธทำร้ายคนไทยและก็ประณามการตั้งฐานทัพทำร้ายคนไทยในดินแดนของไทยเองด้วยนะคะ ขณะที่ไทยหากยังคงเพิกเฉยไม่ตอบโต้แถลงการของกัมพูชาก็จะทำให้กัมพูชาอ้างสิทธิอธิปไตยต่อชาวโลกว่าไทยกำลังรุกรานกัมพูชาด้วยซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะการที่กัมพูชาได้เรียกร้องไปทางองค์การสหประชาชาติให้เข้ามาแทรกแซงการแก้ปัญหาก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะเพราะว่า UN นั้นทำหน้าที่ได้เพียงรับฟังไม่ใช่เข้าเป็นคนกลางและการที่รัฐบาลไทยอ้างการปฏิบัติตาม MOU 2543 นะคะว่ามีประโยชน์แท้จริงแล้วก็เป็นภัยคุกคามไทยนะคะที่สำคัญการที่กัมพูชายังใช้อาวุธยิงเข้าใส่ประเทศไทยทั้งๆที่มีการเจรจาหยุดยิงไปแล้วนี่นะคะรัฐบาลก็ต้องกำหนดมาตรการที่ชัดเจนเพื่อให้กัมพูชาหยุดยิงโดยยึดเอาอธิปไตยของชาติและความปลอดภัยของราษฎรเป็นหลักไม่เช่นนั้นนะคะกัมพูชาก็จะยังคงลุกล้ำเข้ามาในดินแดนไทยค่ะซึ่งก็จะทำให้พื้นที่พิพาทกลายเป็นของกัมพูชาโดยสมบูรณ์นะคะนอกจากนี้นะคะอาจารย์ปานเทพก็ยังย้ำอีกค่ะว่าการชุมนุมของพันธมิตรเป็นการออกมาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายแต่ว่ารัฐบาลใช้เผด็จการไม่เลือกนะคะว่าประชาชนกำลังเรียกร้องอะไรซึ่งเป็นการลิดรอนสิทธิประชาชนคนไทยแทนที่จะไปหาวิธีดำเนินการกับทางกัมพูชาค่ะ
นะครับ นั่นก็เป็นการแถลงของแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยโดยเฉพาะในส่วนของอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ก็ย้ำให้เห็นชัดเจนนะครับว่าแทนที่จะมาคิดจัดการสลายการชุมนุมของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยควรที่จะไปเร่งแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นที่บริเวณชายแดนหลังจากที่ผ่านๆมานั้นรัฐบาลยืนยันเดินหน้าใช้วิธีการเจรจาแล้วพอเจรจาเสร็จปรากฏว่าเขมรหยุดยิงแล้วก็กลับมายิงใหม่
ค่ะ
เจรจาเสร็จก็กลับมายิงใหม่เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะมีมาตรการอะไรที่ชัดเจนมากกว่านี้ออกมาเพื่อแก้ปัญหาให้ได้นะครับในขณะที่ความเคลื่อน
ค่ะ